<laughs> ทำอะไรวะเนี่ย
ได้ไหมล่ะอาจารย์ เฮ้ย ของดีของดี ไม่ใช่บ่บ่บ่
น้ำขึ้นนิดนึง
โอ้ยแม่มึงมาหากูจะยังเยอะเลย เอากับกูอยู่ฟัง มันจมอ่ะมันจมไม่ได้สักถึงแบบเลย
<laughs> อ้าวเสียมากขยันเสียมาก
ไม่ตรงนี้แหละจมไปจม
โบไปใช้โบโอ้ยมักน้ำท่วมมันเลยมันมาเล่นน้ำผู้เดียวมัน <coughs> มันมักเล่นน้ำเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ้ยรถใหญ่มากโบเฮ้ย รถใหญ่มากพูดลบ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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่แล้ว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  <coughs> น้ำขึ้นครับผม <laughs> อะไรอีโบมันเล่นน้ำโบโบ <coughs> โอ้ยเพิ่นมาคักขนาดได้นี่ เห็นมันแล่นเล่นตะโดนล่ะเนี่ย เข้ามาสากมันเนี่ยมันเล่นตะโดนเลยเนี่ยนี่ <coughs> เอาหุ่นเอาหุ่นเอาหุ่น <coughs> แล่นหุ่นเลยลูก เออเพิ่นมักเล่นน้ำเด้ มันมาตะโดนล่ะ ว่าอยู่มันหายไปไส มีห้องบ่เห็นมันมันมาเล่นน้ำอยู่พี่ อย่าเข้าไปดิอย่าเข้าไปดิ <coughs> เขากัดดิเอาพี่เอาพี่ เอาพี่ลงมาพี่ลง <coughs> เออ มันมักเล่นน้ำมาเด้นี่ <coughs> พาเมื่อบ่เมื่อเด้นี่อย่าลงไปเด้ <coughs> พาเมื่อบ่เมื่อเด้นี่เบิ่งล่ะ โบอย่าลงไปเด้ <coughs> บ่ซอยเด้บ่ซอยเด้ <coughs> ได้ยินเสียงหมาสิไปแต่เนาะ <coughs> โบกลับมาแม่ กลับมาแม่ ส่วนเมื่อมันสิเมื่อบ่ล่ะนี่ <laughs> เมื่ออยู่บ่นี่พอแล้วมั้งเมื่อไป ไปห้าวยางเมื่อ ไปยางเมื่อแล้วพอแล้วเล่นพอแล้วมื้อนี้ <coughs> เอิ้นเมื่อสิเมื่ออยู่บ่ล่ะนี่ <laughs> เบิ่งครับบรรยากาศน้ำขึ้นเล็กน้อย <coughs> มันมักเล่นน้ำ <laughs> เอาเอาเอา มันเล่นตะโดนเลยเด้นี่ ไปพุ่นพุ่นพุ่นหันพุ่น
น้ำไหล
ลักมาเล่นน้ำ <laughs> เพิ่แป๊บเดียว อย่าลงไปเด้
ลงไปลงไป
เห็นน้ำบ่ได้มาเล่นน้ำ
ไอ้พวกนั้นเขา ฮะ เอาไปเขาหรอ
เขากินเขาเขากินเยอะแล้ว
เนาะ
เขากินที่แบบเขากิน
โอ้ยมันตกท่อ <laughs> ฮะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วยางมาแล้วพี่พี่พี่ <coughs> มันอยากย่างเล่นนี่ไรหรือพานย่างเล่นซะ <coughs> เห็นน้ำบ่ได้เด้นี่ <laughs> มันว่ายน้ำบ่เป็น แม่น มันสิจมน้ำติล่ะ <coughs> บ่บ่ได้สอนว่ายน้ำ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว <coughs> ฮะ <laughs> เฮ้ยมักเล่นคักขนาดนั้น เอาดิล่ะเอาดิล่ะ มักเล่นคักขนาดเลย <laughs> กัดเสียมากกัดเสียมากแล้วเรา <laughs> ฝนกำลังสิมา
โอ้อีกวะ
ตกกันแล้ว
นี่ไม่ใส่ช่วงไม่ใส่
<laughs> ไปเรียนไปเรียน <laughs> ถ่ายคลิปถ่ายคลิป <laughs> บ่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 โอ้ยคือไปไกลทะเนอบานนี่
ไม่แรกนี่ก็เหลือได้นี่เนาะ หมูสองอ่ะมันเหลือให้
มันสิตกกันนี่ มันสิตกกันนี่ลิ้นแล้วนี่ บ่ไปไกลเถอะบ่บ้าบ้าบ่ ฝนมากเลยน้ำเอ้าเล่นกับนี่ละมัน รอบบ่ายครับรอบบ่าย
น้ำปาน
อันนี้สิบ่ายสองละ โอ้ยฝนลิ้นแล้วได้พี่น้องฝนเริ่มลิ้นมาละ <coughs> น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าหันท่านได้ขึ้นฮอดปะนี่ มันมักเล่นน้ำเอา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  แล้วไปเบิ่งแล้วไปมันสิไปน้ำบ่ <laughs> โอ้แล้วแบบเร็วอ่ะ
อ่ามันมันลงไปมองที่ว่าอัน
น้ำไหลกูเก่าได้พี่น้อง
ปัญหามันลงอันมันแลนลงนี่แหม โอ้ย
<laughs> กลับมากลับมากลับมา
บ่ได้ห่วงบ่ได้ห่วงหมา
<laughs>
ไม่อยู่บ่ล่ะ
เอาแลนไปเบิกกับเสียมายอมเลย เอาเอา มันมายอมไหมมันมายอมไหมล่ะขนาดนี้ล่ะ น้ำไหลกว่าเก่าว่ะ
แดนหมดเลยแดนหมดเลยนาย
เนี่ย
นายแดนเธอเลยเพิ่มเพิ่ม เห็นไหม นายเพิ่มเพิ่มมาเป็นไรเพิ่ม เออได้ไหม แดนแดนไปเลย
น้ำขึ้นกว่าเก่าเลยพี่น้อง
เออ ไปไป แดนมาหาเงา ไปเลยไป ไปเลย ไปเลยไปไปเอาเอาเอา
<laughs>
ไปเลยไปเลย
หมูนมักหยอกไอ้หันได้หยอกนี่ <coughs> เอาเรื่องอยู่เลยหมอนี่ <coughs> นะ น้ำเยอะกว่าเดิมครับผม น้ำไหลกว่าเก่าน้ำขึ้นมาอีกล่ะ เส้นสองเส้นนี่แหละ <coughs> ฝนกำลังมาครับผม ฝนตกดินแล้ว โอ้ฝนมาอีกนี่ท่วมแน่นอนเลยนี่ ถ้าเบิ่งเด้อบ่เชื่อสิขึ้นฮอดผีได้บัด เพียงแอวเด้อบาดถ้าเบิ่งเด้อเพราะว่าตอนนี้น้ำกำลังมาเรื่อยๆ <coughs> บ้านอยู่ตามนั้นเตรียมตัวแล้วครับผม